ให้ทาน เพื่ออะไรครับ เราให้ทานเพื่ออะไร
ให้ทานก็ไม่ได้ให้เพื่ออะไรก็อยากช่วยคนที่เราให้แค่นั้นนะคะ
ให้ด้วยความอยากของเรา
ไม่ได้ให้ด้วยความอยากให้
อยากให้
อยากช่วย
อยากช่วยก็เป็นความอยากอยู่ดี
ค่ะ
เป็นใครเป็นคนให้ทานครับ
ก็คงเป็นกุศลจิตให้ใช่ไหมคะ
กุศลจิตให้
ไม่ใช่
เป็นเราไหม
จริงๆไม่เป็นแต่เราก็ยังคิดว่าเราให้
ไม่เป็น แต่ เราให้ทาน เป็นเราให้เป็นเราอยากให้ มีเรา ให้แล้วก็มีเขาให้ แล้วมีเขารับ แล้วเราก็ได้บุญ ก็ยังเป็นเราอยู่ อย่างนี้เป็นบารมีไหมครับ
ก็เป็นกุศลนะคะแต่จะเป็นบารมีไหมเนี่ยไม่รู้ค่ะไม่ทราบ
ถ้ายังเป็นเราอยู่ เป็นเขาอยู่ เป็นเราผู้ให้ มีผู้รับ เราได้บุญ ก็ยังเป็นเราอยู่ ถ้าเป็นเราอยู่ตราบใดก็ยังเป็น ความไม่รู้อยู่ตราบนั้น บารมีคือทำให้ถึงฝั่ง ฝั่งอะไร ฝั่งนี้คือฝั่งด้วยความเป็นเรา ด้วยความอยาก ถ้าให้ชื่อก็เรียกว่าความติดข้องเรียกว่าโลภะ แล้วโลภะเกิดในขณะที่เราอยากจะให้เขาอ่ะเราก็ไม่รู้เลยว่าเป็นโลภะ เพราะโลภะเกิดขึ้นนั้นเป็นอันเดียวกับเรา ความจริงโลภะกับเราเป็นอันเดียวกันไหมครับ
โลภะกับเราโลภะก็เป็นโลภะไม่มีเราถูกไหม
ไม่มีเราแต่พอเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมครับว่ามันเป็นโลภะ เข้าใจไหมครับว่าเป็นโลภะมันเกิดขึ้นแล้ว
ถ้าอยากซื้อของอยากได้ของเนี้ยรู้ค่ะแต่ถ้าอยากให้ทานไม่รู้
เมื่อไม่รู้ก็คือไม่ใช่บารมี ก็ยังอยู่ฝั่งนี้อยู่ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่ติดข้องในความเป็นเรา นี่คือไม่ได้ประกอบด้วยปัญญา ฝั่งโน้นคืออะไรฝั่งโน้นก็คือการละความไม่รู้ ให้เข้าใจว่าเป็นกิจของ ความไม่ติดข้องทำกิจของความไม่ติดข้องก็ทำกิจนั้น ฝั่งโน้นคือฝั่งที่ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย แต่การให้นั้นเข้าใจว่าเป็นเราให้ อยากให้ความอยากเกิดขึ้น ก็เป็นอันเดียวกันกับเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ เมื่อเป็นเราอยู่ไม่ใช่สัจจญาณ ไม่ใช่ความเข้าใจที่ถูกต้องว่าโลภะเป็นโลภะ เกิดขึ้นกับจิตแม้จิตกับโลภะคือความติดข้องก็ไม่ใช่อันเดียวกันอีก โลภะเป็นโลภะไม่มีเราในโลภะ ความอยากที่เกิดขึ้นนั้นก็ไม่มีเราในความอยากนั้น ก็เป็นสภาพอันหนึ่งซึ่งเป็นความจริง โลภะทำกิจของโลภะกลายเป็นว่าเป็นเรา แม้จิตที่โลภะเกิดขึ้นด้วย จิตนั้นก็เป็นเพียงสภาพรู้อันหนึ่งเท่านั้นเองจิตก็เป็นจิตก็ไม่มีเราในนั้น ทราบไหมครับว่าจิต ในจิตในสภาพรู้ไม่มีเรา ในขณะที่เกิดขึ้นทราบไหม
ทราบในหลักการค่ะ
ถ้าทราบในหลักการก็ยังไม่เป็นบารมี ก็ยังไม่ได้เป็นสัจจะญาณคือความรู้ความเข้าใจที่เป็นจริง เมื่อยังเป็นเราอยู่ตราบใดจะเป็นสัจจญาณจะเป็นความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในขณะเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้ เห็นก็ยังเป็นเราเห็นอยู่ ไม่ได้เข้าใจว่าเห็นนั้นเป็นเพียงเห็นแต่กลายเป็นว่าเราเห็น อันนี้ก็ไม่ใช่สัจจญาณแล้ว ถ้ายังไม่รู้ก็ยังไม่เป็นบารมี ถ้ายังไม่รู้ก็ยังอยู่ฝั่งนี้ พวกเราก็จะต้องเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอยู่ เพราะ สะสมความเป็นเราอยู่ตลอดเวลา